สวัสดีค่ะ คลิปนี้หมอกรินอันล็อก ขอนำเสนอเรื่องราวที่น่าปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ เรื่องราวของลุงพลป้าแตนค่ะ ที่เริ่มต้นเพื่อนๆจำได้ไหมคะ เมื่อ 2 ปีที่แล้วเนาะ มีคลิปหนึ่งของลุงป้าเริ่มที่เปิด YouTube ใหม่ๆลุงป้าเริ่มมีช่อง YouTube ใหม่ๆ คือลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะคะ มีอยู่คลิปหนึ่งเพื่อนๆจำได้ไหมคะ ที่ลุงนั่ง กินข้าวไข่ดาวกับแจ่วบองนะคะ นั่งยองๆ คลิปนั้นพี่กรินก็ได้ดูนะคะ เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ ป้าแตนเป็นคนถ่ายลุงเป็นคนนั่ง กินข้าวไข่ดาวกับแจ่วบองโอ้สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะกรินวันนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น เข้าไป YouTube วันนี้เริ่มเข้า YouTube ปุ๊บแตะเข้าไปปั๊บอ้าวอยู่ๆคลิปนั้น เด้งขึ้นมาค่ะ เด้งขึ้นมาในหน้าเพราะใช้อีกเครื่องหนึ่งนะเครื่องที่เป็นแท็บอะลองเข้าไปดูซิอะไรเงี้ยไปเห็นคลิปนั้นเด้งขึ้นมา ก็เลยเกิดอาการแบบโอ้โหไม่ได้เลยระลึกชาติหน่อยเหอะขอเข้าไปดูอีกทบทวนความจำนิดนึงนะคะ เข้าไปดูปุ๊บเสร็จแล้วสิ่งที่ตะลึงมากที่สุดคือยอดวิวค่ะยอดวิวในปัจจุบันนะคะ 2.4 ล้านค่ะแล้วก็กดไลค์ 7.9 หมื่นนะคะ เป็นคลิปที่ลุงนั่งยองๆกินข้าวไข่ดาวค่ะ โอ้โหมหัศจรรย์มากเลยนะคะแล้วพี่กลินก็ได้ แอบดูคนคอมเมนต์นะคะโอ้โหแบบมีคนคอมเมนต์ที่แบบอะไรที่แบบน่าทึ่งมากๆนะคะอย่างยกตัวอย่างอีกคนหนึ่งที่คอมเมนต์มาบอกว่าขนาดผมทำคลิปแทบตายคนดูไม่ถึง100ลุงแค่นั่งยองๆกินข้าวไข่ดาวไอ้แจ่วบองคนดูเป็นล้านสุดยอดจริงๆครับลุง แล้วก็มีอีกเยอะมากนะคะในการคอมเมนต์นะคะ คือเป็นการคอมเมนต์ที่แบบ ตะลึงค่ะตะลึงแล้วก็ทึ่งมากๆเลยนะคะ ที่ยกขึ้นมาพูดนี้คืออยากจะบอกว่า นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นกับลุงป้านี้นะคะบอกได้เลย ว่า ถ้าไม่นั่นพอนะคะ บุญบารมีไม่ถึงอย่าทะลึ่งไปเลียนแบบนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> นั่นแหละค่ะก็ต้องแบบว่าสุดยอดจริงๆนะคะเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆแล้วนะคะนั่นคือหมายถึงว่า ความ มีเสน่ห์หรือความ มีสิ่งมหัศจรรย์ในตัวลุงนะคะ ที่หลายคนมาย่ำยีมาดูถูกดูหมิ่นดูแคลนลุงนะคิดผิดแล้วนะคะ ลุงกับป้านี้มีอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องราวที่น่ามหัศจรรย์จริงๆเลยนะคะ แล้วก็ ดินแดนที่ลุงอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ คือแดนมหัศจรรย์นาคาบุรี องค์ปู่ปาริจิตนาคราชค่ะ ขออนุญาตนำเรื่อง ลุงป้าและรูปนี้นะคะของลุงในคลิปออกมานำเสนอเพื่ออยากจะให้เห็นถึงความมหัศจรรย์ของ อะไรผู้ชายคนหนึ่งชาวบ้านคนหนึ่งนะคะแล้วก็มีภรรยาก็ชาวบ้านคนหนึ่ง แต่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมัน ทำให้ผู้คนหันมามองลุงกับป้าทั้งโลกก็ว่าได้นะคะคนที่ไม่เคยดูข่าวอะไรพวกนี้ก็หันมาดูนะคะคนไทยที่อยู่ต่างประเทศก็หันมาดูแม้แต่ฝรั่งเองก็หันมาดูเรื่องราว นั่นแหละคือเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากๆนะคะเป็นเรื่องที่พี่กรินเนี่ยหมอกรินอันล็อกก็ ปลื้มปิติแทนลุงนะคะถึงแม้ลุงจะได้รับเรื่องราวที่มันไม่ดีทำให้ลุงต้องทุกข์ทรมานมาแต่ลุงก็ได้สิ่งดีๆสิ่งที่มหัศจรรย์ ตอบแทนในสิ่งที่ลุงสูญเสียไปก็แสดงความยินดีด้วยกับลุงนะคะตอนนี้ 2.4 ล้าน 2.4 ล้านวิวนะคะแล้วก็กดไลค์นี่เกือบ 80,000 แล้วนะคะสุดยอดจริงๆแล้วค่ะแล้วก็คอมเมนต์นะคะข้างในนั้นนะเพื่อนๆอยากไปดูว่าเพื่อนๆFC สมัยก่อนเนี่ยเขาพูดยังไงบ้างชื่นชมลุงยังไงบ้างนะคะเข้าไปดูได้นะคะของ ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่แล้วก็หน้าปกแบบนี้เลยนะคะตามที่เพจที่กลินได้เอามาเป็นภาพอธิบายเรื่องราวตรงนี้นะคะก็ขออนุญาตลุงพลป้าแตนไว้ตรงนี้นะคะที่ได้นำภาพแล้วก็ หน้าปกของวิดีโอของลุงมาเพื่อเป็นการชื่นชมแล้วก็โปรโมทไปในตัวนะคะแฟ้มบุคคลขอปรบมือให้ล้านล้านครั้งเลยนะคะ สุดยอดเลยค่ะขอบคุณมากๆนะคะปรบมือให้อย่างจริงใจจากใจจริงเลยนะคะกริน Unlock FC พอต่อ ขอแสดงความยินดีอย่างสุดซึ้งเลยนะคะแล้วก็ขอบพระคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่ได้ฟังคลิปนี้แล้วก็ชื่นชมลุงป้าไปด้วยกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ